มาชมหลวงพ่อแก้ว ซึ่งเป็น เนื้อ ผงพุทธคุณ ที่ผสม ด้วยว่านนะครับ เป็นว่านสบู่เลือด อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะผสมด้วยอะไรก็ตามทีให้เรามองว่า พระของหลวงพ่อแก้วนะครับก็จะเหมือนกับ ผิวนะครับ อย่าไปมองสีนะครับคือให้มองดู ผิวดูก่อนนะครับ ก็จะมีลักษณะเหมือนเหมือนกับ กะลามะพร้าว ไม่ว่าจะเป็นสีสันแบบไหนก็ตามทีก็จะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่อยากจะนำมา ฝากบรรดาเพื่อนๆ ที่กำลังเข้ามารับชมกัน ให้พิจารณาดูเวลาเราจะดูหลวงพ่อแก้วนะครับ โดยส่วนใหญ่นี่หลวงพ่อแก้วมักจะไม่ค่อย แตกลายงานะครับ ถ้าจะ ขึ้นเป็นก้อนก็คือขึ้นเป็นก้อนเฉยๆจะไม่ค่อยแตกลายงา ฉะนั้น เวลาเราดูหลวงพ่อแก้วให้เรานึกไปถึง กะลามะพร้าวที่ขัดดีๆนะครับที่ถูกขัดแล้ว ว่ามี ลักษณะของ สีสันวรรณะหรือมีลักษณะของ ความวาวของเนื้อเป็นแบบไหนนะครับก็คือให้มา เปรียบเทียบดู ถ้าเราดูจาก กะลามะพร้าวนะครับแล้วเรามาเทียบตรงตรงดูกับ พระที่เป็นพระแท้ๆ เราก็จะเห็นว่า ลักษณะของหลวงพ่อแก้วทำไม คนจึงมักจะ ให้ค่านิยมว่า หลวงพ่อแก้วจะต้องเป็นเนื้อเหมือนเนื้อกะลามะพร้าว นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ อยากจะ นำข้อเท็จจริงมา ฝากบรรดาเพื่อนๆญาติธรรมเพราะคนที่สนใจ เกี่ยวกับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วมีจำนวนมากนะครับเนื่องจากว่าพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว มีราคา ที่มีราคาสูงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับไม่ว่าจะเป็น ในยุคไหนๆก็ตามที บางองค์มี ราคามูลค่าสูงกว่าพระสมเด็จนะครับเนื่องจากเป็นพระที่ ค่อนข้างจะหายากกว่าพระสมเด็จจึงทำให้ ราคาของ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วมีราคาที่ค่อนข้างจะสูง บางคนหรือบางท่านที่เป็นเจ้าของพระที่เป็นระดับเซียน ก็มักจะไปตีราคาอยู่ในระดับ หลัก ร้อยขึ้นนะครับถึง สามสี่ร้อย ก็มี นั้นก็เป็นส่วนที่ ด้วยความหายากของหลวงพ่อแก้ว ถ้าเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับหลวงพ่อแก้วนะครับเราต้องไปศึกษาดูว่าเนื้อกะลามีลักษณะเป็นแบบไหน ลักษณะของกะลาที่ขัดแล้ว มีความวาวความ ที่เราขัดแล้วเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับก็คือลอง ไปนั่งพิจารณาดู แล้วเสร็จแล้วถ้าเรามี ได้ พระปิดตาของหลวงพ่อแก้วมาลองนำมา เทียบดูนะครับกับเนื้อกะลา ที่ขัดไว้แล้วเนี่ยว่า มันใกล้เคียงกันไหมนะครับมีความแตกต่างกันไหม ว่า ลักษณะของผิว ขององค์พระกับผิวของกะลาที่ขัดแล้ว ถ้ามีความแตกต่างกันก็แสดงว่า ยังไม่ใช่นะครับ แต่ถ้ามีลักษณะที่ใกล้เคียงกัน เรามองแล้วว่าเออเหมือนกันนะครับก็แสดงว่าเราค่อนข้างจะได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจึงถือโอกาสนี้นำเอาหลวงพ่อแก้ว ซึ่งมี เนื้อหามวลสารที่ผสมด้วยสบู่เลือดนะครับนำมาฝากเพื่อนๆ ไว้แต่เพียงแค่